ตายสวย เอ้ยใจเย็นนะ เอ้ยรอดไอ้สัตว์ เฮ้ยสวยเลยกูล่ามังกรได้
ROV เตรียมตัว ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
ซีซีหนาเตอะเลย ไม่ได้จับแลนมาสักพักด้วยนะเนี่ย ลิกเตอร์ไม่ช่วยเคลียร์ creep ด้วยโอเค <laughs> ไปเติมช้าหน่อยนะครับบอกเลย และมันเป็นตัวเคลียร์ creep มันเป็นตัวเคลียร์ wave ช้าอยู่แล้วถ้าเพื่อนไม่ช่วย
กลางของเราถูกโจมตี
ไม่อยู่
โจมตี อิลูเมีย
ไม่อยู่น่าอยู่ในพุ่ม
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
ที่ไปเคลียร์ wave กัน ตายสวย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ใจตรงกันแต่ว่ามันเดินอ้อม โอเมนว่ะ ได้ปะไม่ได้ ถ้าได้นี่ สวยเลย โหโอเมน4แล้วโอเมน4แล้ว โอ้ยเจ็บ สวยอ่านเกมขาดพอดีเลยรู้เลยว่าแม่งด้วงต้องมาแน่ เตะสวย ทีนี้เนี่ยเราก็จะเป็นเป้าของทุกคนนะฮะบอกเลยค่า3ขนาดเนี้ยสกอร์ตอนนี้ 5-0 เราเป็นเป้าของทุกคนแล้วตอนเนี้ย ถ้าเกิดใครได้ shutdown เราก็ได้ของเลย โอเคมันฟิก เฮ้ยเยี่ยม ไอ้เชี่ยอุ้ย <laughs> ไอ้เวนเอ้ยต้นไม้แม่งเสือกตบพอดี โอ้ยเกือบแล้วเอลสุช่วยยิงเลยช่วยยิงยิงธรรมดาก็นี่แล้วเฮ้ยแม็กเหรอ เยี่ยม แลมเป็ดเหลือไว้ทำไมวะน่ะเลือดแค่นั้นน่ะ
ขอโทษด้วย
ทูเลนทันปะไม่น่าทันมันน่าจะเดินกลับบ้านก่อนเอ้ยเฮียด้วงมาไงเนี่ย ด้วงได้ฟ้าไปแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep
น่าอยู่ buff แดงตอนเนี้ย แต่ของเราก็ยังไม่พอที่จะแบบเอาด้วงนั้นเนี่ยตอนนี้ เชี่ยโอเมน <laughs> ขังผิดตัวเหรอพี่ โอเมนตายปะโอ้ยเฮียโอเมนไม่ตายด้วย
แกไม่รอดแน่
เอ้ยใจเย็นนะ เอ้ยรอดไอ้สัตว์ เคาน์เตอร์เขาเรียกเคาน์เตอร์ไอ้น้องหมัดเคาน์เตอร์ มิยาตะบอกเลย ใจเย็นใจเย็น เอ้ย ไอ้เชี่ยติด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยสวยเลยแม็ก จะทันแม็กปะวะ โอ้ยไม่อยู่ในป้อม ไม่โดนสวย เคลียร์ นี่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาดิได้ไหม ไม่ตายเว้ย สวย ได้ assist อยู่ อีลูเมีย ulti ยังวะ เหมือนเมื่อกี้จะ ulti ไปแล้ว ไม่ใช่ไม่ได้ไอ้เหี้ยนั่นมันอิฟเน็ตไอ้สัส ไอ้เหี้ยเล่นแท้ง สามคนเอาแท้งว่ะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โจ๊กไม่เดินกลางน้ำแน่
ใจตัวเอง
เฮ้ยสวยเลยหูล้านมังกรได้
ไม้ด้วยกำลังไป มาซุ่มโจมตีกันเถอะ
เอามาดิ สวย
Enemy has been defeated.
ทำไมเลนมันไม่เคลียร์กันวะ มันและมันไม่ใช่ตัวเคลียร์เลนนะเนี่ยมันเป็นตัวแก๊งกับเพื่อนนะเนี่ย ถ้าไม่เคลียร์แม่ง creep ก็ดันสูงทำอะไรไม่ได้อีกอะ28,000การเงินนำแค่1,000เดียวเอง น่าจะเป็นจังหวะตอนที่ได้ไอ้นี่ได้ด้วง มันตีปะตีดาร์กอยู่ปะ มันแค่ล่อซื้อเฉย โอเค เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
<laughs> ตกใจตาโตเท่าไข่ห่านที่จะเจอโอเมนไม่กล้างัดวะใครจะไปกล้างัดกับมันวะของก็ไม่ได้นำเท่าไหร่เลย ได้แต่โป๊กไปก่อน อุ้ยแม่งเลือดโลมากโลทุกตัว กำลังไปกำลังไป ด้วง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  เยอะเยอะมันเยอะกว่าเราอีกมันเยอะกว่าเราอีกเพื่อน ไม่น่าเข้าเลยกู ได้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 สวย มันอยู่ไหนวะ ไม่อยู่ ไม่อยู่โอเค น่าจะโล่งละ โจ๊กเกอร์ไปล่างแล้ว อิฟเน็ตเหรอ ว้า เอาอิฟเน็ตเนี่ยนะ ในป้อมด้วยนะ
ใจ ตัวเอง
ไม่รอด สวย อีกดอกดิ <laughs> โอเคมันแข็ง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 เฮ้ยสวยจัด สวยโอ้โหลิกเตอร์ ตอนนี้ damage อีกฝั่งหนึ่งขาดเพราะขาดโจ๊กตอนนี้ โจ๊กเราเก็บไปแล้ว โจ๊กต้นเกมมันต้นเกมอ่ะโจ๊กเล่นลำบากมันก็เลย late มันก็เลยส่งผลถึง late game แต่ตอนนี้ <laughs> ตายอยู่แล้ว ใจเย็น แม็กซ์สละชีพว่ะ เที่ยวบินแห่งความตาย เรียบร้อย โอ้โห โอ้โหทูเลน เอาเรื่อง เจ็ดเคสกอร์ทูเลน 9-2 อ่ะ ตอนนี้ตัวอะไรเกิด ลูเมียลูเมีย ไปไหนแจ๊ขอแล้วกันลูเมียเนี่ย วู้ชนะ ชึบ ตึบ เท่ไหมล่ะ